ครับกราบกราบสวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้พบกับผู้ใหญ่ลือ นะครับอีกครั้งนะครับช่องผู้ใหญ่ลือ chanel มื้อนี้สิพาไป ดักจิโป่ม นะครับก็ก็บอกดักจิโป่มนะครับซึ่งได้ นะครับรีวิวให้นะครับพี่น้อง เฮาได้เบิ่งแล้วมื้อนี้จะ ไปทำการดักลองเบิ่ง ว่าสิได้ผล หรือบ่ได้ผลนะครับไปติดตามเบิ่งกันครับผม บอกดักนะครับ เห็นควายมันพอดี อยู่เลาะๆเถียง ใส่ <coughs> ใส่กลางเว้นเลย นะครับ เบิ่ง เปลี่ยนไดเปิดอันนี้ออกนะครับ เปิดหูมันออก เปิดออกนี่นะครับไม่ต้องพูดยากนะครับ นี่ก็ บอกเขา เอาลงด้านล่างนะครับตัวนี้ ใส่เข้าไปนะครับ วันนี้ละ ปิดไปเล็กน้อย จังค่อยมาลุ้นมาเชียร์กัน ไปหาอีกนะครับ ติดตาม ขออะไรนะครับ อีกขวหนึ่ง เห็นแล้วนะครับเห็นงูแล้ว ที่สองนะครับ ถมไปเล็กน้อย ปล่อยแล้วนะครับนี่ หนึ่งควาย เปิดปากหัวออกแล้ว อีกหัวหนึ่งครับ แบบนี้นะ ปล่อยแล้วก็ปล่อยแล้ว คอยมาลุ้นมาเชียร์กันนะครับ ปล่อยแล้ว เวลาผ่านไป สามชั่วโมงแล้วนะครับ สิมานะครับยามกับดักจิโป่มนะครับ ไปลุ้นไปเชียร์กันครับผมว่าสิเป็นแนวใด นะครับกระบอกแรกนะครับ สิมานมอนอ มีลุ้นครับมีลุ้น ถือเนาะครับตัวนี้นะครับได้นะ ได้เต็มหนึ่งแล้วครับ ครับหนึ่งแต้มนะครับ ใส่อยู่ข้างเทียงนะครับ อันนั้นที่สองลองบ้าง ตัวนี้ยังว่าเขาครับ ใส่ไปไหม มาลุ้นกันอีกครับ จะได้อีกบ่ตัวนี้แต้ม สิมีแต้มบ่ มีครับมี มีแต้มแล้วครับ เห็นขาแล้ว สองแต้มแล้วครับ ดักไปสามได้สอง ตอนนี้ค่อย มาลุ้นอีกทีนึงครับ มาลุ้นนี้ครับบาท ตัวที่ สี่นะครับกระบอกที่สี่ หลุนเชียร์กันครับ โอ้ยเป็นดินอัดนะครับ บ่เถือนะครับตัวนี้ ดักต่อนะครับ ทางนี้มั้ง อืม นะครับมีแต้มนะครับตัวนี้ นะครับ มีแต้ม ไปครับ ตัวนี้มั้ย ตัวนี้ก็มีแต้ม ครับตัวนี้ก็มีแต้มนะครับ อืม ตัวนี้ครับ มีแต้มปะ ตัวนี้บ่มีแต้มครับ สี่แต้ม สวยอีกครับ เปลี่ยนหูใหม่แล้ว ดักไว้อีกครับ ครับเปิด นะครับรออีกสัก ชั่วโมงนะครับผมจะมายามใหม่นะครับ ก็ถือว่าได้ผลนะครับ ได้ผลเกินคาดนะครับ มาลุ้นมาเชียร์กันอีกนะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ นะครับบ่ได้พลาด คลิป ดีๆต่อไป นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ